สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องพัดในรายการบ้านเชียงใหม่ Channel นะคะ น้องพัดพามาชมพูลวิลล่าสุดหรูใกล้เมืองมากๆเลยนะคะ ตั้งอยู่ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภีค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ พิกัดบ้านหลังนี้นะคะ จะเดินทางไปสนามบิน Central airport เนี่ยใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวตามน้องพัดเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะบ้านสร้างบนเนื้อที่ สองไร่ สามงาน แปดสิบแปด ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร เป็นบ้านพูลวิลล่า Type A นะคะ ตัวบ้านนะคะ หันหน้าไปทางทิศเหนือและทิศใต้เนาะ แล้วก็วัสดุนะคะ เป็นกระจกสองชั้น นำเข้านะคะ เก็บเสียงกันความร้อนได้ดีค่ะ ผนังก็สองชั้นเช่นกันนะคะ เก็บเสียงและกันความร้อนได้ดี ทำให้พอเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย เรารู้สึกเย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ บ้านเนี่ยออกแบบตามทิศทางลมค่ะ สร้างได้ถูกหลักฮวงจุ้ยค่ะ อยู่แล้วเฮงนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ ชั้นล่างของเรานะคะ สร้างด้วยไม้จริงทั้งหลังเลยค่ะ เป็นพื้นไม้ประดู่นะคะ ให้ความรู้สึกเย็นสบายค่ะ แล้วชั้นสองนะคะ ก็เป็นพื้นไม้จริงเหมือนกันค่ะ เป็นไม้นำเข้าเนาะ และสำหรับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังนะคะ เจ้าของบ้านเนี่ยนำเข้ามาจากในหลายๆประเทศด้วยกันค่ะ ตกแต่ง built-in เนี่ยใช้วัสดุอย่างดี ท่านใดที่ได้บ้านหลังนี้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับห้องนอนของเรานะคะ ฟังก์ชันบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด ห้องนอนด้วยกันนะคะ แล้วก็มี แปด ห้องน้ำเนาะ และชั้นสองนะคะ ก็ทำจากพื้นไม้นำเข้า เป็นพื้นไม้จริงนะคะ และสำหรับโครงสร้างของบ้านหลังนี้ก็คำนวณสร้างแบบต้านแผ่นดินไหวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าแข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์ครบครัน หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะห้องน้ำกว้างขวางมากเลยค่ะ มองเห็นภูเขาสวยงามมากเลย รีแลกซ์สุดๆ บ้านหลังนี้นะคะ ดีไซน์ออกมาให้มีหน้าต่างเยอะนะคะ แล้วก็มีระเบียงเนาะ เพื่อที่จะได้รับลมปลอดโปร่ง อากาศดีนะคะ ถ่ายเทได้สะดวก มีแอร์ทุกห้องนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ built-in สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากเลยค่ะ มีระเบียงยื่นออกมาดูวิวภูเขา นั่งจิบกาแฟ วิวทุ่งนาสบายตาสุดๆเลยค่ะ สระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือนะคะ ความยาวเนี่ย สิบสี่ เมตร กว้าง ห้า เมตรนะคะ private สุดๆเลยนะคะ สำหรับบ้านพูลวิลล่าหลังนี้ และบ้านหลังนี้นะคะ ยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวารีนะคะ เพียง สองจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ Unity Concord เนี่ย เพียง สิบ นาที เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ Ambassador นะคะ แล้วก็ American Chinese นะคะ เดินทางเพียง สองถึงสาม กิโลเท่านั้นค่ะ สี่ นาทีเนาะ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนช่อฟ้าซินเซิงนะคะ ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่ดีใกล้เมืองนะคะ แล้วก็สำหรับราคาบ้านหลังนี้นะคะ พัดมีส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าเนาะ ลดไปเลยค่ะ สิบ ล้านบาทเนาะ ราคาจะเหลือเพียง แปดสิบห้า ล้านนะคะ ในส่วนของค่าธรรมเนียมโอนเนี่ย คนละครึ่งนะคะ ทำเลดีเดินทางสะดวกสุดๆ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียนนานาชาติ ใกล้ห้างสรรพสินค้า เดินทางไปสนามบินเพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเป็นกำลังใจให้พัดในรายการบ้านเชียงใหม่ Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ